พอข่าวนี้ออกมาเท่านั้นแหละครับผู้คนก็ตกตื่นว่าเอ๊นี่มันไม่ใช่แค่รีดเลือดกับปูแล้วนะมันเป็นการฆ่าสังหารตัวเล็กตัวน้อย อย่างเลือดเย็นเพราะว่าเศรษฐกิจแย่อยู่แล้ว ธุรกิจหลายธุรกิจกำลังไปไม่รอด ทำมาอยู่ดีๆรัฐบาลเนี่ยคิดจะมา เอางบประมาณ มาเก็บ จาก ธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อยเล็กๆทั้งหลาย ทั้งๆที่ประชาชนคาดหวังรัฐบาลจะไปเก็บภาษีจากเศรษฐีเพิ่ม
ที่จอดรถในรัฐสภาชั้น บี สอง ตรงเนี้ยน้ำรั่วซึมจากใต้ดินกว่า หนึ่งร้อย จุด แจ้งขอให้ชะลอการตรวจรับ คือตรวจรับงานผิดแบบไม่มีผนังกันซึม แต่ปรากฏว่ามีการตรวจรับงานในภายหลังไปแล้ว แล้วก็มีการนำงบที่เหลือจากสภาไปจ้างเอกชนเข้ามาออกแบบทำที่จอดรถใต้ดินเพิ่มอีกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยหก ล้านบาท ข้อสงสัยอ่ะเรื่องการใช้งบที่ระบุในรายการก่อสร้างอาคารที่จอดรถอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเป็นคนละส่วนนะกับชั้นใต้ดิน ปัญหาไม่ได้แก้ไขใช่หรือไม่ แต่ในการประกวดราคาออกแบบเนี่ยอันนี้ภาพประกอบที่บอกว่าน้ำรั่วนะคะ ระบุว่าเป็นการออกแบบอาคารจอดรถชั้นใต้ดิน
สรุปแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคนละส่วนกับชั้นใต้ดิน แต่การประกวดราคาออกแบบบอกว่าเป็นชั้นใต้ดิน
อืม ค่ะ
คุณวิลาศบอกแบบนั้น ตกลงมันย้อนแย้งกัน
ยังไงเนี่ย
นะทีนี้พอชั้น บี สอง น้ำรั่วซึมพอรั่วซึมเสร็จปุ๊บเป็นร้อยจุด
ค่ะ
ก็ไปของบมาเพิ่มเพื่อที่จะทำงบที่เหลือจากสภาที่บอกไป
ค่ะ ซ่อม